อิจฉาคนอยู่คอนโดนี้จริงๆ แค่หิวก็เดินไปตลาดพลูแค่ 3 นาทีถึง แถมยังใกล้ BTS สถานีตลาดพลูเพียง 2 นาทีอีกที่นี่เดอะแมทสาทรท่าพระค่ะ ห้องเริ่มต้นที่นี่ใหญ่มากๆ ห้อง one bedroom ที่ไหนจะกล้าให้กับราคาเพียง 2.1 ล้านบาทเท่านั้น digital door lock ก็มีมาให้ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องครัวแบบนี้เลยทำอาหารเล็กน้อยแบบกรุบกริบโต๊ะทานข้าวก็มีมาให้ ถัดมาจะเป็นห้องนั่งเล่นที่วางโซฟาได้ใหญ่ ๆ ติดกับห้องน้ำที่แยกโซนไว้ให้แล้ว ส่วนห้องนอนก็คือกว้างมาก เตียงมีลิ้นชักปลายเตียงให้ด้วย ตู้เสื้อผ้าก็คือใหญ่จัดเต็มมาก พื้นที่เหลือๆ สามารถจัดฟังก์ชันได้ตามใจเลย หรือถ้าใครอยากได้ห้องแบบ feel อยู่บ้านก็ต้องนี่เลย 2 bedroom ขนาด 58 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เข้ามาด้านในจะเจอกับโซน living และ dining โปร่งกว้าง มีห้องครัวปิดให้แบบนี้ พร้อมชุดครัวและเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควัน ห้องนอน master จะมีห้องน้ำในตัว และห้องนอนอีกห้องก็กว้างมากๆ สามารถใช้ห้องน้ำด้านนอกได้ มาต่อกับส่วนกลางที่นี่ จัดเต็มแบบสุดๆ ตั้งแต่สระว่ายน้ำระบบเกลือบน rooftop ฟิตเนสพร้อมเครื่องเล่นครบชุด และ Boxing Corner Co-working Space ที่นั่งทำงานแบบส่วนตัว และสวนสีเขียวด้านหน้าโครงการ ใครสนใจตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะ จองเพียง 999 บาท พร้อมส่วนลดหลักแสน ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรีแอร์ทุกห้อง และฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบชุด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับ The Mat สาทรท่าพระค่ะ